สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับไอนายกับ IT Review นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น หม้อต้มมาม่านะครับ พร้อมชั้นนึ่งสแตนเลสนะครับ ก็เรียกได้ว่าส่งมาทั้งกล่องเป็นแบบนี้กันเลยทีเดียวเชียว รุ่น ไหนวะนี่ครับ KD18 450 วัตต์นะครับก็ใช้ไฟ 200 โวลต์ปกติเลย ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ ด้านในนะครับก็จะมี ฝาปิดครับผมฝาปิดหม้อ ดึงขึ้นมาเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นฝาแก้วมองเห็นอาหารด้านในได้ดีแล้วก็ตัวหม้อครับผม ก็เรียกได้ว่ากระทัดรัดมันบอกว่า18เซนนะเมื่อกี้ นี่ครับบอกว่า18เซน ถึงไหมก็น่าจะถึงแหละ ถ้าวัดรอบนอกนะด้านในก็น่าจะประมาณ15เซน แล้วก็มีชั้นนึ่งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไว้ทำอะไร ปกติก็ไม่ได้นึ่งอะไรครับผมอันนี้กะว่าเอามาต้มมาม่าจริงๆก็สำหรับด้านในนะครับก็จะเป็นเดี่ยวคอเวลาแกะนิดนึงอันนี้เป็นสายนะครับยาวประมาณ ตัวนี้น่าจะ60เซนครับผม แล้วก็หม้อ อันนี้เป็นหม้อนะครับหม้อจริงๆนี่ครับผม ด้านล่าง ด้านหน้าด้านใน มีเทปร่อนมาให้ด้วยนะ ก็น่าจะดีนะ ก็ดีสมราคานั่นแหละ นี่ครับบอกว่าเป็น ยี่ห้อนะครับ จืบได้มาในราคา100กับอีก15บาทถ้วนครับผม ก็เรียกได้ว่าราคาดี นอกจากนี้นะถ้าลองคุณมีคอยคุณสามารถลดได้และถ้าลองใช้โค้ด ก็ใช้ได้ครับผมอันนี้ก็เล่นเป็นโค้ดส่งฟรี ไปเพราะว่าโค้ดส่งฟรีรู้สึกว่าคุ้มสุดแหละ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองต้มอะไรดูนะครับ
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยไม่เป็นไร